แล้วแล้วละ แล้วละนี่ไปพุ่นละไปพุ่นละ เรียบร้อย เขาเขาก็ไป เอาไปอันนั้นไปหยาดน้ำอยู่เทิงญาติเอง หยาดน้ำอยู่เทิงวัด อ่ะ ขึ้นมาวันนี้ น้ำก็เข้ามา ก็เอาข้าวต้มเติมถาดหนึ่งเด้อ ก็สิขึ้นไปอัน ขึ้นไปอันนะหยาดน้ำอยู่เทิง
ยังไว้อีกสองวัด
ยังมีอีกวะนี่
เดี๋ยว
โอ้ อีกสองวัด
อืมได้ละ
ในแล้วเนาะเอาเนาะที่ขึ้นไปอันเท่าไหร่ค่าข้าวต้มอีกถาดหนึ่ง
อ่าได้อ่า อ่า
อัน
ข้าวต้มหมดเลยที่สี่ถาด
อ่า
สี่ถาดก่อน
อ่า
ฮะ
ค่อยนะเออค่อยเอา
เราเอาอันเดียวเอาเติมถาดหนึ่งข้าวต้ม
เราเรามาใส่สี่ถาดเขาใส่
สี่ถาด
เออเรา
เลย
สี่ถาดวางไว้
เอามาใส่น้ำพวกข่อยนี่วะ
อ่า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 แม่นละแม่นละ
เดี๋ยวนี่อันนี้ทวีตเอามาจากไหน
แม่นละแม่น
อ่า
สี่ถาด
สี่ถาดตืม
สี่ถาดกับสี่สิบพัน
เอาเจ้าตืมอันเดียวตัว
เออ เอาสี่ถาดละ
สี่ถาด
เจ้าสี่ถาดวะ
อ่า บ่พอเด้
ข่อยบ่ว่าเราเอาฮอดสี่ถาด
<laughs> อ่า
แม่นวะเข้าใจแล้วซะนะ เพราะว่าข่อยบ่ได้เอาข่อยเอาใส่ของข่อยแล้วข่อยใส่ข้าวเราเป็นผู้ใส่ข้าวต้ม
เลย
ผู้ใส่บ่ปากข่อยบ่ฮู้เลยเว้ย เออเออเออข่อยเอาเบิดสี่ก็บ่ว่า
เออ
อันนี้แม่ค้าเฮาอันนี้นะเพิ่นมาเฮ็ดเตรียมของไว้ใส่บาตรเรียบร้อยหมด ครบหมด
อ่า ได้
ไปขึ้นไปอันเทิงบัดนึงก็เด้อเสี่ยวคัน
เออขึ้นไปรถไม่เข้าอย่าง
อ่าได้ละ
เนี่ยเอาแต่ข้าวนี่แหละข้าวต้มเจ้าได้สั่งใส่เบิดละ
อ่า
เอาคิดว่ายังสามอัน ทำใส่ไว้
มาใส่ถุงเจ้าเนี่ย
แม่นบ่โอ้
ได้ละ
สิพาเสี่ยวชมอันวัดธาตุน้อยนี่แต่กี้เคยมาล้างถ้วยอยู่วัดนี่แหละ แต่กี้บ่มีน้ำมัน ขึ้นมาอยู่เมืองหลวงกับอ่านแม่ ประมาณสองสามเดือนนี่แหละมาอยู่ตะนานี่แหละ ตะนาวัดธาตุน้อยอยู่นี่แหละ เฮือนห้าห้องหลังที่สองที่สามแหละมาก็มาล้างถ้วยเพิ่นอยู่วัดนี่ มาล้างถ้วยตักน้ำสางแต่กี้บ่มีน้ำก๊อกนะตักน้ำสางเอาเมื่อยเมื่อยก็บ่กล้าจมว่าเมื่อยย้านบ่ได้บุญ นี่โอ้ยงามหลายวัดเพิ่น เห็นบ่ แต่กี้บ่ได้เป็นแนวนี้ จนนั้นอันนี้มีแต่กี้แล้วแต่ว่าอั่น คือว่าบ่อนล้างถ้วยมันหยังน้ำสางมันอยู่ทางใดคือมันอยู่ทางนี่ล่ะบ่จื่อละ บ่ได้มีน้ำก๊อกในแต่กี้มีแต่น้ำสาง นี่วัดธาตุน้อยโอ้ยงามงาม ขึ้นมาอั่น เอาข้าวเอาน้ำเอาอั่น ข้าวข้าวต้มมา มาไหว้ ไหว้ธาตุเพิ่นบูรณะใหม่ เพิ่นบูรณะใหม่ นี่วัดธาตุน้อย ชื่อวัดทาดนอ้ย งามบ่ งามเลยเนาะ โอเค อืม เขาเอาน้ำมาถวายเพิ่นแล้วก็เอาใส่บาตรแล้วก็มาอันนั้น สาธุนี่ข้าวต้ม จงไว้สามอันสิ เอามาไว้เพิ่นสองอันแล้วสิ จงไว้ซีมอันหนึ่งอยากรู้รสชาติว่าอั่นแม่ค้าเฮ็ดแซ่บบ่มาอั่นใส่บาตรอะนะ อยากรู้ซื่อๆสาธุเด้อ สาธุ สาธุ เอาเอาข้าวใส่เอาหยองไว้น้ำมันนี่แหละ เอาต้มขนมหยองไว้ใส่ก็ได้ เอาน้ำน้ำมาถวายเพิ่นมีน้ำมานักตุกหนึ่งนี่ น้ำโรงแรมมาถวายเพิ่นเอาขี้เหนียวยัดใส่กระเป๋าเพิ่นบุญค้ำนำสู่ปกปักรักษาลูกหลานตลอดปลอดภัยไปฮอดมาถึง มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภเลยสาธุคำคุณเฮ็ดอันใดก็ขอให้ได้ให้ดี ดีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวสาธุสาธุเหลือข้าวนี่นะสิใส่เติมถวายพระ ถวาย เจ้าที่เจ้าทางเจ้าถิ่นเจ้าฐาน คุ้มครอง ปกปักรักษาตลอดปลอดภัย ไปใส่มาใส่ก็ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยไปสิพาเที่ยวชมมัน วัดธาตุ วัดทาดนอ้ย อุ๊ยเห็นบ่งามบ่งามหลายงามหลาย อ่ะจับมาเนี่ย
อัปเดต
อัดรถเดี๋ยวเหลือข้าวในเนื้อเราก็ไปอั่นจ้ำใส่ต้นไม้หยังก็ได้โอ้ดีใจได้มาใส่บาตรตั้งใจสิมาแต่เมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตกก็เลยอั่นก็เลยบ่ได้มาใส่ วัดนี่เคยมาล้างถ้วยเพิ่นแต่น้อยพุ่น มีบุญมีงานมาล้างถ้วยเมื่อยก็บ่กล้าจมเมื่อยย้านบ่ได้บุญ เด็กน้อยเด้เนาะมันคันว่าเมื่อยแล้วสิบ่ได้บุญว่าซั้นวัดทาดนอ้ย ผ้าเบี่ยงซื้อใหม่งามๆผ้าพันคอวันผ้าเบี่ยง ก็เลยเอามาเบี่ยงใส่บาตร มีแต่ผืนงามๆไปซื้ออยู่บ้านบ้านสั่งไห้ ขี่เรือไปทำติ่งเมื่อวานนี้เขาเจ้าไปแว ไปแวแต่ละหมู่บ้านนะเขาเจ้าต้มเหล้าแล้วก็เฮ็ด ตำแพอันนี้ขาย เลยไปซื้อซอยเขาเจ้า บุญทานสุนทรกับเบียงอยู่ ผ้าพันคอเพิ่นเอาสีอั่น สีฟ้าแก่ สีฟ้าแก่มีเป็นลายดอกไม้น้อยหนึ่งเขาเจ้าตำเอาได้งามได้เฮ็ด ภูมิปัญญาชาวบ้าน ในวัดเนางามหลาย อันนี้จะแม่นอีหยังอันนี้ ตัวนี้แม่นอิหยังบ่ล่ะนี่ เพิ่นเป็นอันเป็นดินขอหมด เป็นดินขอหมดเลยนี่หลังคาเพิ่นสมัยเก่า สมัยเก่าเพิ่นไอ้ท่านย่างอ้อมไปเบื้องนั้นก่อนปะ ไปทางก่อนว่ะ โอ้อันนี้มันบ่อนนั่นพาเพิ่นสิสั่นเข้าติบ่อน ทางหน้า พาเที่ยวเด้อพี่น้อง เบิ่งวัดวัดเมืองหลวง วัดธาตุน้อย ครูบา เพิ่นเตรียมสิไปสันข้าว แน่ ธาตุ เพิ่นกำลังบูรณะ มาเที่ยวชมเด้อพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเมืองหลวงงามงามหลวงพระบาง พุ่นผู้สีอยู่เทิงพุ่นเบิ่งสิซุ่มให้เบิ่ง ผู้สีอยู่ ไปขึ้นเมื่อนั้นขาลากเลย บัดลงมาใครแน่ อันนั้นมันผู้สีอันนั้นน่ะ ส่องไปสิเห็นแน่นี่อยู่แจนี้ เน่ผู้สี ซูมไปเบิ่ง ขึ้นไปเทิงพุ่นไอ้ถอน ขึ้นไปเทิงพุ่นไปทางนี้ วัดเดียวกันติ งามหลายบ่ วัดเก่าแก่ ต้นจำปา งามงาม อันนี้มันกุฏิเพิ่นติบ่หรือหยังบ่อนเพิ่น นอนติบ่ โอ้วัดเดียวกันแน่นอน ไปซอกเบิ่งน้ำสร้างก่อนก็ไม่ค่อยมาข้างล่างถ้วยบ่อนไหนว่ามึงก่อน ถาม โอ้ยาพอเพิ่นอยู่นี่ สบายดียาพ่อ ວັດທາດນ້ອຍນຳກັນແຫຼະນີ້ จะแม่นอิหยังเพิ่นฮอดนี่เนาะ แต่กี้มีบุญนะม่วนม่วนอยู่วัดธาตุน้อยนี่ แม่นสอยดาว เบิ่งดอกจำปาพุ่นน่ะเป็นดอกบักหลายงามๆ อื้อหอมดอกจำปา เห็นบ่งามแน่เนาะ โอเค เดินมาบัดนี้ ทรงทรงวัดทรงหยังเพิ่นก็งาม อืมหอม หอมดอกจำปาเพิ่นสิมาเด็ดเหน็บหูกัน นี่สาวลาวต้องมีดอกจำปาเหน็บหูซั้นละวะ งามบ่ โอกาสนี้โอกาสเดียวเด้อไลฟ์นี่บ่มีอีกละ <laughs> บ่มีอีกละไลฟ์มื้อนี้ ไลฟ์มื้อนี้แหละ ต่อไปบ่ได้ไลฟ์อีกละ ไลฟ์เบิ่งซื่อ คันต่อไปไลฟ์เห็นไลฟ์ก็แปลว่าไลฟ์เนาะ อันนี้ทางลงอันนี้น่ะ ทางลงวัดธาตุ เห็นบ่ ไปทาไปซอกเบิ่งน้ำสร้างก่อนเป็นหยังข้อยอยากเห็นน้ำสร้างข้อยเคยมาตัก เคยอั่นมาล้างถ้วยให้เพิ่นอยู่วัดนี่ ไปซอกเบิ่งน้ำสร้าง ถามเพิ่นเบิ่งน้ำสร้างอยู่ไส แต่กี้มาล้างถ้วยให้เพิ่นอยู่นี่ แต่อันนี้มันหยังนี่ แม่นอิหยังอันนี้ ละฆ้องระฆังหวะ ศรัทธาสา ศรัทธาสมดี แม่นอิหยังวะ แม่นอิหยังวะนี่ บ่รู้ ไม่รู้ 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 ครูบาแต่กี้คือมีน้ำสร้างอยู่วัดนี้อยู่ไสน้ำสร้าง มีว่ะ ชื่ออัน แต่กี้ข้าน้อยเคยมาล้างถ้วยอยู่นี่แล้วมีน้ำสร้างตักน้ำสร้าง ซอกน้ำสร้างบ่เห็นบ่เพิ่นถมแล้วว่ะ ยังมาเบิ่งซื่อๆ โดย
มีแต่หลัง เข้าหั้นแหละ
โอ้ทางหลังพุ่นบ่ โดยข้าน้อยสิ
โอ้ยอย่าง
โอ้ ข้าน้อยสิย่างไปเบิ่งก่อนซั้นน่ะ <laughs> ย่างไปเบิ่งน้ำสร้าง เคยอั่นมาตักน้ำสร้างล้างถ้วย ซอยวัด แต่เป็นเด็กน้อย แต่เป็นเด็กน้อยๆสาวน้อย สิบสองสิบสามปี มาล้างถ้วยให้วัด เอาบุญเด้ ย้านบ่ได้บุญเมื่อยก็บ่ให้จ่มเด้อ ตักน้ำสร้างแล้วก็ย่างบักไกลๆได้ร้อนบ่แม่นตักแล้วล้างอยู่หั้นเด้ตักแล้วมาล้างอยู่บ่อนหนึ่งอีก ข้อยหั้นบ่จื่อว่าอยู่ไสอยู่ไส อยู่ไสเพิ่นว่าอยู่ไสอะมีแต่ธาตุ ไสล่ะ เอา เอามาเราเอาเอา
เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่าเพิ่นถมแล้วว่ะ
ข้อยย้านเพิ่นมาเพิ่นมาบวชใหม่เพิ่นบ่รู้ ข้อยย้านเพิ่นบ่รู้หลายกว่า อุ้มอันนั้นมันอุ้ม บุ่มอิหยังล่ะ
น้อย
บ่เห็นละ ย้านมันเพิ่นมาบวชใหม่เพิ่นก็สิบ่รู้ เรานี่เก่าแก่หลายแล้วได้เป็นมาอยู่มรดก เก่าแก่หลายละเพิ่นมาใหม่เพิ่นบ่รู้จัก ไปซะนะออกไป
ย่างลงทางนี้เลย
ไปย่างเลาะเล่น โอ้เราบ่ได้ย่างไปเล่นน้ำคานเนาะ ไปเบิ่งน้ำคาน
ว่า เราสิไปน้ำตกเราก็ ไปแวะเบิ่งเอานี่ น้ำตก
จั่วน้อยอะใส่บาตรอยู่ลายลายว่าซั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดข้อยลาย รู้จักว่าเราลายอีก จั่วน้อยก็ทันสมัยเด้อ หอมหอมดอกจำปา เห็นบ่ ดอกจำปาเต็มมีแต่ดอกจำปา หอมขนาด หอมหอม หอมหอม สาวเมืองมรดกโลก เปลี่ยนดอกไม้ก่อนตอนนี้มันอยากเหี่ยวละ ซ่องดอกไม้มันเฮ็ดใหม่ก่อนเด้อ เอาดอกงามๆเอาดอกนี้ซะ อืม โอเค ได้บ่ สีเอามาแบได้ล่ะ บ่เป็นหยัง เอ้าเราลืมเอาพักทิบข้าวไปส่ง หลวงป้านะเราใส่อยู่ ทิบข้าวไปส่งเรา
ก็ยืนอยู่นี่ถ่ายรูปแล้วเออ
ฮะ
เราบ่ใส่เด้